สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถืออะไรมา
วันนี้มีรางวัลเลยนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ
ครับ
ที่เมืองทองธานีนะครับ อาคารรอยัลจูบิลี่นะครับ
ประกาศผลอย่างเป็นทางการ
ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับ Isuzu Dealer Award ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
Dealer Award คืออะไรครับผู้จัดการ
อ่าก็คือเป็นรางวัลนะครับสำหรับคนทำงาน
ครับ
แข่งขันกันในระหว่าง dealer ทั่วประเทศไทย
อ่า
ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นะครับว่า
อ่า
ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ท่านใดนะครับ
ครับ
ที่มีผลงานในการขายรถ
ครับ
แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ
ครับ
เออแต่ละรุ่นแต่แต่ละแบบนะครับดี
อ่า อ่า
ก็คือเป็นของอีซูซุทั้งหมด
อ่า
อันนี้คือเป็นรางวัลนะครับ ยอดขาย MU-X อันดับหนึ่งของประเทศไทยในปี
โอ้โห
สองพันยี่สิบสอง นะครับ
บอกได้เลยครับการรักษาแชมป์ไว้นี่ยากกว่าการเป็นแชมป์นะฮะ
ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
อ่า
ปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือการรักษาแชมป์
ใช่ครับอ่ายากกว่าก็ยังคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับ
ครับผม ครับ
แต่งรอจบนะ
จบ
คือผู้จัดการคือพูดง่ายๆว่าก็คือจะเป็นดูแลภาพภาพโดยรวมนะครับ
ครับผม
นี่แหละคนนี้ครับขึ้นไปรับรางวัล
ครับผม
อ่าครับผม
เพิ่งจะไปรับรางวัลมาเมื่อวานนี้เองนะครับ
เมื่อวานนี้อ่านี่ครับนี่เลย
อ่า นี่ครับ
ก็บ่งบอกนะครับว่าอ่าเป็นรางวัลที่สยามซิตี้นะครับทุ่มเททำในทั้งปีนะครับแต่บอกได้เลยว่า อีซูซุ มิว เอ็กซ์ อันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ไม่ใช่ธรรมดา
ครับผม
อ่าครับวันนี้มาหนึ่งลำ
ครับผมอ่า
อ่าวันนี้มาหนึ่งลำนะครับเดี๋ยวเราก็จะพามาดูกันลูกนี้คันนี้มีมีเจ้าของแล้วด้วย
คันนี้นะครับเป็น
อ่า
เอฟ ซี นะครับ
ครับ
อ่า ชลบุรี
ชลบุรี
เป็นรุ่นแพนทอมนะครับ
อ่า
อ่า เป็นรุ่นแพนทอม
ครับผมก็เป็นรุ่นแพนทอมครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอะไรครับผู้จัดการ
อ่า เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ครับผม
เครื่อง สามพัน ใช่ไหมเอาเครื่อง
ครับผม
สามพัน ครับตัวนี้เป็นแทนแพนทอมก็คือแพนทอมทุกคนก็จะดูว่าภายในเป็นสีดำหมดทั้งหมดเลยอ่าสีดำครับลำนี้ก็เหมือนเดิมครับลำนี้ก็จัดทรงล้อทรงโช้คอ่า
ครับ สีดำครับสีดำครับสีดำ ใช่ครับ ล้อยางโช้คครบเลยครับ
อ่าครับผมลำนี้นะครับอันดับแรกก็ใส่ไปเลยฝากระโปรงทรงเอ
ครับ
ครับผู้จัดการครับเวลาดูแดดแม่งสวยนะ
สวยเลยครับ
อ่านี่ครับแล้วก็มีใส่ตัวนี้ด้วยครับก็มีครอบนะครอบครอบกระจกลาย
ครับ
เอฟวันนะครับ
ครับครับครอบคาร์บอนครับ
ครับผมผู้จัดการครับผมว่านะถ้าเป็นตัวล้อสีขาวตัวนี้โทนโทนดำกำลังมา
ครับ ตัวนี้ล้อตัวไหนครับ
โปรแม็กครับสีดำเงานะครับเป็นเลเซอร์ขาว
โบแม็ก ครับ ครับผม
แบบนี้นะครับรัดด้วยยางอ่าโตโย เอส ที สาม
สองหกห้าหกสี่สิบแปด
ใช่ครับโต
และดูน็อตล้อนะน็อตล้อ
โอ้โอ้โหนี่ให้เบิกน็อตแท้
น็อตล้อเลแท้เลย
อ่าเลแท้เลยนะครับตัวนี้นะฮะเลแท้เลยมันน็อตญี่ปุ่นนะครับ
เลแท้เลย ครับผม ครับผม
อ่าลำนี้ลูกค้าก็จัดช่วงล่างไปหน้าควีนซีรีส์
ใช่ครับ ข้างหน้า Queen Series ข้างหลัง
ครับ
piggyback
ใช่ครับ
แล้วก็มี sub tank แล้วก็สปริงโหลด
อ่าแล้วก็พร้อมกันอ่าปีกนกปรับองศา
ปีกนกปาบังสาแล้วก็กันโครงหน้า
อ่ากันโครงหน้า
ใส่ครบเลย
นี่เลยครับถ้าเกิดจริงๆแล้วอยากจะได้แบบเซตหน้าแบบนี้นะครับผมว่า
ครับผม
ผมว่าจบ
ยังมีข้างหลังอีกนะ
อ่ะมีทั้งหลังอีกครับอันนี้อันนี้ก็เป็นช่วงช่วงของทางหน้านะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ ครับผม
ส่วนในด้านหลังครับก็นี่เลยครับก็วิธีการโหลด MU-X เราก็จะเห็นทั่วๆไปนะครับคือ
ครับ
ดีสุดก็คือตัวนี้ละ
ครับผม
น่าจะเป็นตัวมิกกี้แบ็ก sub tank พร้อมสปริงโหลด
ครับผม ครับโหลดข้างหน้าหนึ่งจุดห้า
อ่า
หลังสอง
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือมีชายล่างด้วย
อ่ามีชายล่างด้วยอุ้ยมีท่อด้วยนี่
มีท่อ เจ ซี ที
เจ ทีซีเจทีซี
เจ ทีซีเจทีซีครับ
ครับนี่เลยอ่าสังเกตได้นะฮะท่อ เจ ที ซี ปลายเขาจะออกสีไทเท
ครับผม
นี่เลยครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเจทีซี
เอกลักษณ์เขาเลย
ตัวนี้ไม่ดังนะครับผู้จัดการ
ครับ ครับผม
เสียงไม่ดังแน่นอนครับการันตีเลยว่าไม่ดังนะครับ
นะข้างในมีอีกนะ
อ๋อทางในมีเหรอ
มีวัดบูธนะ
อ๋อมีวัดบูธแท้อีกหนึ่งตัว
ครับผม
โอ้โหนี่มันบ่งมันบ่งบ่งบอกถึงเป็นสเต็ปวัยรุ่นจริงๆเลยครับ
ใช่ครับสเต็ปวัยรุ่นเลยครับ
นี่แหละ วัดบูธสักหนึ่งตัวครับก็นี่เลยครับก็ดูดีแล้วครับ
เบาะสีดำนะ
นี่เลย เบาะสีดำครับตัวแพนทอม
ครับผม ครับผม
อ่า สวยงามลงตัวครับนี่เลยครับก็อ่าทั้งหลังนะครับก็จะมีเพิ่มตัวนี้เข้าไปนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นชายล่างแบรนด์ไนท์เองนะครับก็จะเป็นตัวหุ้มลาย
ครับผม
เอฟ วัน นะครับนี่เลยหุ้ม อ่าลาย เอฟ วันอย่างที่เราทำอ่าอย่างที่เราทำคลิปไปตอนแรกครับนี่เลยครับ
แล้วตัดกับ ครับผม
ครอบสปอยเลอร์หลังครับอีกอีกชิ้นเดียวครับ
ครอบสปอยเลอร์หลังครับ ครับผม
ผู้จัดการครับมันดู clean เลยอ่ะ
ครบหมดเลย
อ่าครับนี่แหละอ่าแบบนี้เลยครับคือตัวนี้ทักอ่าคู่หนึ่ง
ครบหมดเลยครับ ครับ ครับผม
ตัวนี้ตัวหลังอีกสักชิ้นหนึ่งครับผมบอกได้เลยคือมิติรถมันจะดูดีเลย
ครับผม แล้วเดี๋ยวจะไปติดฟิล์มนะครับ Hi-Kool Ceramic Black Edition
อ่า
ข้างหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้เดี๋ยวตัดกันขาวดำหมดเลย
ครับ ขาวดำหมดเลย
แล้วมีคิ้วล้ออีก
อ๋อนี่นะขาดไปไม่ได้เลยก็นั่นจะเป็นคิ้วครับนี่เลยครับก็เป็นสเต็ปโหลดหน้า
ครับผม
หนึ่งจุดห้า หลังสองครับเซ็ตช่วงล่างแบบจบๆเนียนๆนะครับแล้วก็เติมคิ้วคาร์บอนไปนิดนึง
ครับผม ครับผม
ผมว่ารถคันนี้ก็คือเต็ม max แล้วครับไม่ต้องไปใส่เลยนะครับ
สุดยอดเลยครับ
อ่าในลักษณะการแต่งลักษณะนี้นะครับก็ผมว่ามัน clean clean ดี
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเกิดใครอยากวัยรุ่นจ๋าอยากเด่นๆเลยนะฮะน้าแนะนำใส่ตัวนี้ด้วย
ครับ
อ่าอันนี้แล้วแต่คุณชอบนะบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ครับ
ครับผม ครับ
ถ้ายิ่งใส่ตัวนี้รับหลังคาดำผมว่าจ้าบสุด
อันนี้คือครบเลยนะครับอ่าครบเลย
อ่าครับผมก็นี่เลยครับลูกค้าอ่า <coughs> มีเจ้าของแล้ว
เดี๋ยวจะมารับรถประมาณวันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้ใช่ไหมครับ
เสาร์นี้ครับ เอฟ ซี จากชลบุรีครับผม
อ่าครับผมก็นี่ครับก็บ่งบอกถึงว่า
ครับ
เบอร์หนึ่งประเทศไทย MU-X นี่เลยครับ
ครับ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะนะ
อ่า
เรายังมีรถปิกอัพด้วย
ปิกอัพเหรอครับ
เราไม่ได้ขายมิวอย่างเดียว
อ้าวนี่เลยครับ
เราขายปิกอัพด้วยนะครับ
มีปิกอัพอีกหนึ่งคัน
แปลงหน้ามิวครับผม
อ่านี่ครับ
อ่ามาชมเลยครับ
นี่เลยครับ แล้วจอดมาไกลๆมองไปเหมือน MU-X เลยนะ
อ่าถ้าเกิดว่าเราดูแค่ข้างหน้าอย่างเดียวก็เหมือน MU-X เลย
อ่าใช่ครับอ่าตัวนี้พร้อมโปรโมชั่นนะครับตอนท้ายๆเราเราจะมาบอกนะครับว่า
อ่า ใช่ ครับผม
โปรโมชั่นแบบไหน
ครับ
ลำนี้นะฮะก็เป็นตัว Isuzu Highlander ตัวสูง
เครื่องยนต์อ่า หนึ่งจุดเก้าตัว Z นะครับเกียร์ธรรมดา
หนึ่งจุดเก้า อ่าตัว Z เกียร์ธรรมดาครับลำนี้ก็นี่เลยครับอ่าผู้จัดการถามผมว่าโหลดไหมผมว่าโหลดแล้วสวย
ครับผม ครับผม
อ่าครับตัวนี้ก็เลือกเป็นล้อ ที อี สามเจ็ดเทากันนะเทากันหยอดขาวแล้วก็สเต็ปยางก็เป็น
ครับ
สองหกห้า หกสิบ สิบแปด
อย่างนี้ตก
ใช่ครับ นี่ไงผู้จัดการคือสเต็ปหน้าหนึ่งหลังสอง
ครับ
หน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วผมว่าครอบคลุมทั้งคนมีอายุนะแล้ววัยรุ่นก็ได้
ครับ ขึ้นง่ายลงง่าย
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญคือตัวนี้โช้คเดิม
โช้คเดิม
แต่นะจัดทรงทำเป็นยีราฟแคะ
ได้ครับทำได้ครับก็นี่แหละครับสเต็ปหน้าหนึ่งหลังสองนี่เลยวัยรุ่นมองไปปุ๊บนึกว่า
ครับผม
MU-X อันนี้หน้ามิวเลย
อ่าครับผม
นี่เลยครับหน้า MU-A คือหน้า MU-X ของผมนะครับผมบอกได้เลยว่าการันตีอะไหล่แท้ทุกชิ้นครับก็อะไหล่นี่คือทุกกล่องอ่ะเป็นอีซูซูตีเพชรหมดเลย
ใช้งานได้จริง
ทั้งหมดเลย ใช้งานได้จริงครับ
และที่สำคัญนะมีคนถามว่า ไอ้ยีราฟแคะของน้าเนี่ย
ครับ
มันใช้โช้คเดิมเนี่ยมันจะกระด้างไหมมันจะย้วยไหม
ได้ได้ครับไม่ไม่ครับคือเอาพูดง่ายๆว่าเราโหลดหน้าหนึ่งหลังสองนี่ผมว่าขับดีกว่ารถเดิมๆ
อ่า
standard โรงงาน
แล้วการบรรทุกแล้วนะ
บรรทุกก็ได้ครับอาจจะได้ไม่เยอะ
ครับผม
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเออวิ่งประมาณทักห้าร้อยโลหกร้อยโลนี่ผมว่าได้
ครับ น้ำหนักบรรทุกกันเนาะ
ได้สบายเลยครับหรือว่าใครจะบรรทุกเป็นตันไม่แนะนำให้ทำ
อ่า ครับผม
อ่าครับผมนี่เลยครับก็แปลงหน้า MU-X ด้วยผู้
ข้างหลังยังมีปิดท้ายนะเดี๋ยวไปดูปิดท้ายดีกว่า
อ่ามีปิดท้ายด้วยครับอ่าไปดูปิดท้ายด้วยครับนี่เลย
อ่า
โอ้สวยนะผู้จัดการผมว่ามันดูดูโอเคเนี่ย
เลยครับ สวยเลย ครับผม
นี่ครับก็ใส่ปิดท้ายผมไปอีกชิ้นหนึ่งก็ดูดีแล้วครับนี่เลย ลักษณะนี้ครับปิดท้ายก็อ่าเป็นสีตรงรุ่นกับตัวรถนะครับสีขาวมุกตัวใหม่แล้วครับขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะอ่า
ครับผม โอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ
นี่ครับยาแหนบหนึ่งสองผู้จัดการครับ อยากได้แบบนี้เลย ราคา
ใช้เงิน ราคาตัวรถเนี่ยเก้าแสนกว่าบาท
ครับ
ใช้เงินออกรถประมาณแปดหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง
เฮ้ยแปดหมื่นกว่าบาท
แปดหมื่นกว่าบาท
พร้อมแปลงหน้ามิวด้วย
พร้อมแปลงหน้ามิวด้วยแบบนี้เลยครบเซตเลยแล้วก็ชุดอุปกรณ์ ในเรื่องของกันชนท้ายเราคืนให้นะ
อ่ะ
กันชนท้ายเราก็คืนให้ด้วย
แปดหมื่นกว่าบาทได้แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เลย
อ่านี่ครับ ใครใครที่มองหารถอยู่หรือว่าอยากดูตัวมันเป็นวันนี้จะไปจอดอยู่ที่สยามซิตี้คลองสี่
ครับผม ครับผมครับผม
ไปดูได้เลยครับถ้าถูกใจสอยกลับบ้านไปเลย
ครับผม ครับผม
ดีสุดแล้วบอกได้เลยแบบนี้ดีสุดแล้วอ่าถ้าได้
ครับผมครับผม แล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะครับทักมาที่ Facebook ของ อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขานะครับ
ครับ
เรามีที่ปรึกษาการขายขอให้คำแนะนำหรือถ้ามาอยากหาผู้จัดการเล็กก็มาที่ลำลูกกาคลองสี่
ครับ
เบอร์โทรศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้าเบอร์นี้มีไลน์
อ่า
ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า หก เก้านะครับ
อ่าอ่านี่เลยครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับหรือว่าใครถูกใจก็ไปสอยกลับบ้านได้เลยครับตัวนี้แปลงหน้ามิวหรือว่าใครอยากได้ MU-X ซึ่งสยามซิตี้สต็อกรถเยอะมากเลยครับ
ครับผม
อยากได้เซตแบบนั้นก็ ไปจัดเลยครับที่เหลือเดี๋ยวน้าจัดให้
ครับผม เราคือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ
อ่า
ฝากผลงานไปด้วยอีซูซุสยามซิตี้และกมลการยางครับผม
ครับผม ครับผม
สำหรับคลิปวันนี้
สุดท้ายนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ